โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีหลังปีให้ม่เอ้ย
โอ ยเหลานี่ตาเยิ้มเลย
ครับ
<laughs>
คนละสี
ตัวละสีเอ้ยเดี๋ยวอันนี้ก่อน
เจ้าสามารถลงแชมป์ข่อยบ่ โอ้ยลงแชมป์ข่อยบ่ได้แล้วเจ้า
โอ้หมดไปเป็นหมื่นเลย
ฮะ
หมดไปเป็นหมื่นเลย
เป็นไง
รถที่รอบนี้แล้วนี่
ในมันมีผู้ใดลงแชมป์ผมได้เหรอ
โอ้ธรรมดาแล้ว
นี่ครับ
ตกลงเป็นกับฟ้าหรือเป็นกับสายพี่
ฟ้ามันนี่เนาะ
ไม่ได้เป็นกับฝาไม่ได้เป็นกับสายเลย
อ๋อไอ้
เป็นอะไรเหรอ
มันเข้าเกียร์เตลิด
อ๋อก็เกี่ยวกับสายอะไรสายมันยาวเลยแต่
ไม่ ฝา ที่จริงอ่ะตอนที่มันเป็นวันแรกอ่ะมันเอาไปที่ช่างปุ๊บเขาก็ตีกลับได้แล้วเอาฝาแบบมันเซฟมันเตลิดเฉยๆแต่
อ๋อเซฟมันยาว
ก็ไม่ได้โทษมันหรอกไม่ได้โทษ น้องมันหรอกก็
มันก็ของก็ทำหาเหมือนกันเลย
มัน มันก็รู้เท่าไม่ถึงการแต่ว่าฝาที่สั่งมา 5,200 อ่ะเสียเงินทิ้งเลย
ผู้ใดสร้างมาดิ
เพราะว่ามันส่งกลับไม่ได้เพราะมันตัดขา
พี่เก็บไว้ขายต่อตัวเนาะ
เดี๋ยวไปขายต่อ
ก็อันเนี้ยจะขายต่อทีแหละ
พี่ขาย5,300
ไม่ได้ตีราคาแล้วซื้อ 5,200 เขาซื้อ 2,500 <laughs> ไอ้ยิ้วหายเอา 2,500 ก็ดีว่าดีกว่ากำขี้ดีกว่ากำตนเว้ย
ผู้ใดซื้อมาดิ
ไอ้ร้านยุตโกบ่ทันเอาไปให้เขาเจ้าอยู่
อ๋อแสดงก็อย่างนี้มีคนซื้ออยู่
นี่ว่ารถพี่อ้ำเลยรถผมนี่เริ่มไปแล้ว
นะ
จอดปุ๊บใส่เกียร์ไม่ได้เลยเกร
แล้วซ้ายเดี๋ยวไปซ้าย
อันนั้นคัดหรือเปล่า
ครับเกี่ยวครับ
คัดจะหมด
ครับ
ซ้ายล่ะ
ฮะ
ซ้ายล่ะ
สายมันขาดสายมันว่าเป็นหยังดอกสายซื้อสายไม้ใส่ 2,500 สายญี่ปุ่นแต่ว่าใส่ร่วมกันครับของ โรบอคอป210
ของผมเนี่ยตอนแรกเราสายขาด ไปเปลี่ยนมาเป็นสายแดงขาดอีกเอ้ายังวะ
มันไม่ทนเขาบอกสายไม่ทนสายแดง
นั่นแหละ ได้สายดำมาเนี่ยโอ้หยอดใส่เกียร์ตอนแรกใส่เกียร์ง่ายทุกวันนี้จอดไม่ได้เลยจอดใส่เกียร์เกลือกเนี่ย
มันยืดแล้วมั้งสายมันยืด
ไม่เกี่ยวกับพี่เกี่ยวกับคลัตช์
ไม่สายน่ะอยู่ที่สายเกียร์
สายไม่ยืดเลยพี่
เหรอ
สายไม่ยืดครับแต่ว่า
คลัตช์จะหมดเลย
คลัตช์นั่นแหละครับเกี่ยวกับคลัตช์
อ๋อนี่ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่หน้างาน นะครับบ่อสระหลวง สระหลวงครับ
สะหลวงสะเลืองอย่างนอกวะเนี่ย
บ้านตะปางใช่ไหม
ใช่ครับบ้านตะปาง
อันนี้วันนี้
อยู่ไซ
ก็มาหา เหลาคิดถึงเหลากับธง นี่
แอบ
เหลานี่แอบอย่างเดียวเลยโอ้น้ำชาเนี่ยโอ้เหลานี่
ดูกันแอบดูกัน
หลุดไม่ได้น้ำชา
พี่เอาใครมาด้วยเนี่ย
นี่
ตกใจ
นี่ครับอันนี้ก็จะมานอนบ่อเป็นเพื่อน ทีมงานครับ
หมดแล้วเดี๋ยวเต้
อันนี้ก็จะอยู่กันแค่สี่สหาย นะก็มี อามน้อยซอยยิกยิก
โอ้ตาพลาดมาเลยครับ
แหมไม่ต้องใส่นามสกุลก็ได้พี่
เหลาน้อย <laughs> นะครับแล้วก็ ทอทงฮานาหมี
มันบ่ลดเลยล่ะ
หาตะปิ
ฮาตาปิบ่โอ้
ใครก็นิยม
แล้วก็ไอ
บ่ลด
บอยร้อยเหลี่ยมแล้วไม่ร้อยเมียแล้ว
ร้อยเหลี่ยม
เออให้มันอยู่ซ้ำเก่าโลด
อันไหนบ่โลด อันไหนล่ะ ให้เบิ่งน้ำเนี่ย <laughs> นี่ครับหวานเนี่ยหวานเชียวครับหวานเชียว
ปาด คืองามเด้ผู้ใดนี่
งาเด้องาเด้อ
หมู่บ่
เมีย
เอาเมียบ่
คนไหน
คือหลายเด้
คนใดอ่ะ
คนไหนละบาด
หมู่สู้กับฟ้าเตงเว้าแล้วซี่ล่ะ สมพ่อแต่กูบ่ได้เกิดจักเทื่อ
โตเผามาแล้วได้ว่าดีมึงอยาได้บ่อยมึงอยากับอ้ายเด้
เที่ยวเกิดแล้วไหนต้องร้อยเมีย
เจ้าอยากฮู้หยังถามอ้ายเด้อ มาแล้วนี่ล่ะบ่เคยทิ่มคางมันจักเที่ยมันฮู้ฮอดขี้ฮอดโต๊ดมัน คนน่ะแข้งมันมีจักเส้นฮู้หมด
โอ้คือเนาะ
แต่สมัยนี้ร้อนแล้ว
ร้อนเด้
ซุมื้อนี้
<laughs> เริ่มร้อนแล้ว
ซุมื้อนี้
นอนนะพี่
ผู้ใด
ไปแล้วไม่ร้อนไม่ร้อนฮะ
เจ้าเสื้อว่า ผู้ใดมาหาข่อยอะก็อย่าวางซะสิ ถอนขนหน้าแข้งข่อยไปแหม
นี่ว่า
ขอวิชาแนวล่ะถอนขนหน้าแข้งแหม
พญา
โอ้ยข่อยเงือดไหล
พญา ให้ก็พกอีงางบ่
เงือดไหลเลย ทั้งๆที่เป็นการแสดงเนาะเป็นแค่การแสดงแบบ
เพื่อนแล้วแม่นอีหลีบ่เจ้าทางผุนแม่นอีหลีบ่
แค่นี้ ว้า
นั่น
ย
เออ
พี่อยากคน
เจ้าอยากฮู้หยังเจ้าถามอ้ายเด้อแต่ว่า คันบักบอยมันปิดปากก่อนก็เว้าบ่ได้
มันนะโอ้ยบ่เคยปิดปากผู้ใดดอกไอ้
ไม่ได้ขู่นะ
เออ
พูดเฉย
เออบ่ได้คู่
ความจริงคือความจริงแหละความจริงคือความจริงมันยังคำ
บ่ได้คู่แต่อันเอาความจริงมาเว้าเล่นซื่อๆฮู้เบิดลาฮู้เบิดลาเนาะ
ๆก็เข้าใจผมแน่
อยู่หม่องใดแหน่ฮู้หมดอ่ะ
แต่ว่า
เอ้า
บอยมันขยันหาเงินเก่งอยู่เนาะ
หาเงินบ่เก่งนะไอ้ลูกหลาย
พากันเฮ็ดหยังกินเฒ่าแก่หัวก็ไปแม่นบ่
ครับ
สวนกับเฒ่าแก่อยู่สายสอง
ก็
เห็นจอดซื้อของอยู่
มีต้มเครื่อง
ถึง
ต้มยำเครื่องในไก่
บ่
ทอดไข่แล้วก็นี่แหละ
อันนั้นเดี๋ยวเพิ่นมาหาไผซั่นน่ะ
หลังนั้นนี่เหลือหลายได้ ฮะ คนมาเก็บค่าน้ำก็มาอาม
ฮะ
คนมาเก็บค่าน้ำน้ำอามมันยังวะ
บ่
มาแม่นดอก
เอ้าไปกับอ้ายตอนนั้นไปกับไผซั่น
อ๋ออีกผู้หนึ่งครับ
โอ้
อันนั้นคนใหญ่ อันคนน้อย
โอ้
บอกตรงๆเลย
มันเว้าเล่นซื่อๆเด้อบ่เคยไปกับมันดอก
มันมีคนน้อยคนใหญ่นี่ล่ะ
บ่ โอ้นี่นะครับ
บัดข่อยก็อยากมีอย่างสั่นแหน่ข่อยคือบ่มีแน่วะ
นี่โอ้ย
นี่
มาให้กำลังใจอาม
นี่คนรักแร้คอยบ้าน <laughs> คนรักแร้
คนรักแร้ที่
คนไหนแกล้งมันเชย
เฮ็ดมาแล้วบ่ไอ้อันไดสตาร์ท
ของผมนะ ทำมาแล้วแต่ว่ายังไม่นี่
มันยังแขกอยู่
ใช่มันยังขีกอยู่อ่ะ
มีแต่มีคนเดียวมันปวดหัวซ้ำนี่มันมีฮอด
ไปทำแต่ลูกปืน
อ๋อลูกปืนมัน
สองสามคนนี่
ใช่เมื่อวานก็
ลูก
มันสิซ้ำใด
ไปทำ คลัตช์ เปลี่ยนคลัตช์แล้วก็ไอ้
โอ้ย
ลูกปืน
มันเป็นยังไงกับพวกรถสีส้มสีแดงมาแล่นอยู่นี่มันคือ
จังหวะมันให้ก็นั่นแหละ
<laughs>
ครับ
โอ้ยของผมมันตะกอนปีใหม่นะอาม
นี่เปิดสักราชมาว่าท่านได้เห็นหยังเลยบักเล็ก
เหมือนกัน
ฉลอง
เออผมเปิดฤดูกาลมา เบรก คาด ยาง ผมเอา
วันนี้ก็
เหมือนกัน
ซ่อมเสร็จไปเรียบร้อยครับ
เฉพาะ ตะคาดก็ เมื่อเท่าไหร่ตอนนั้นวะ
เดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังนะว่าหมดไปเท่าไหร่นะครับ
4,700 ยาง ฮะ
ก็ เปลี่ยนแหนบหน้าครับแหนบหน้าหักเปลี่ยนสะดือหน้าขาด นะครับแล้วก็ ฝาเกียร์นะครับกลับมาใช้ฝาเดิมนะครับซ่อมฝาเดิมทำใหม่ตอนนี้เกียร์นี่เอาแค่นิ้วก้อยเข้าก็เข้าแล้ว
หืม
เอาจริงนิ่มมาก
ผมเนี่ยพี่
โอ้ไอ้ธงไหนเข้ายังไงนะ
เนี่ย
จ้อย
โอ้ต้องแบบอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่พี่
กึก เหมือนขับไอ้หลงเลยบ่
นั่นแหละ
นี่ครับแล้วก็นะครับแล้วก็
ใส่บ้างไอ้คนละแข้งเจ้ามันเป็นยังไง
ห่วยบ่มีแล้วมันบ่มีแล้ว
ใส่ว่างมันดาบนั่น
<laughs> แล้วก็สายเกียร์ครับสาย ใช้สายเดียวกับ210โรบอคอปครับ ก็ 2,500 แท้ญี่ปุ่น
โอ้ทำไม
นะครับ
ใส่ยี่ห้อดีกว่าผมแท้โรบอคอปมันนี่ไหม
มันรุ่นอื่นมันใส่ไม่ได้เด้
ทำไม
มันใส่ได้กับ
มันยาวเกิน
FRR อย่างเดียวเลย FRR 210แล้วก็บูทหูแหนบหน้า
ครับ
ของล็อกกี้ก็ไม่มีต้องใช้ร่วมกับโรบอคอปเหมือนกันอีก
โรบอคอปอีกทำไมไม่ยกหัวโรบอคอปใส่เลย
ก็ว่าอยู่ยิบหายจะใส่แต่ของโรบอคอปแล้วก็ค่าแรงช่างนะครับค่าแรงช่างอีก 2,000 นะครับค่าอะไร 2,500 เบ็ดเสร็จวันนี้
ไปกินข้าว
โอ
ก็ตกไป้อีกหมดไป 5,000 อ่ะตีไป 5,000
กินก่อนเลยครับเมื่อวานผมครึ่งหมื่น
เพื่อตัวเองเด้าคนละงบ
5,000 ฝาอีก
กิน 3-4 คนพี่
5,200 ก็เท่าไหร่ละหมื่น
เกินไปนะกินคนเดียวคนน่ะ
หมื่นกว่า
ก็ประมาณหมื่นพันนะ
นั่นแหละ
หิวกินก่อนนะ
10,000 นะครับนี่ครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับรถมันใช้งานมันก็ต้องมีซ่อมมีซ่อมก็ต้องมีเสีย นะครับหลังจากที่ ซ่อมได้เสร็จเรียบร้อยเราก็มาสู้งานกันต่อนะครับ
ข้าว วันเด็ก
นี่เพราะว่าเล็กสจวตมันก็สู้สุดความสามารถของมันแล้วนะครับวันที่ใส่ฝาก็ใส่ไม่ได้เมื่อวานก็ใส่กับเล็ก ทั้งวัน จนมืด3 ทุ่ม พอมันใส่เกียร์ได้ถอนเกียร์ว่างได้ผมเมื่อเช้าผมก็เลยขับไปที่ อู่ช่างเสิร์ชนะครับ
พี่เป๊ะพี่เล็กไปไหน
นี่
อูยังเสิร์ชมันอยู่ใส่
อู่ช่างเสิร์ชเลยอู่ช่างบ๊อบขึ้นไป
อ๋อ
นู่น
อ๋อโอเคโอเค
ตรงเยื่องเลยปั๊มแก๊สไปอ่ะ
เห็นละเห็นละครับนั่นแหละนั่นแหละ
นั่นน่ะ เราเฮ็ดดีเด้
อ๋ออูนั่นอูที่สอบ
เราเฮ็ดรถดีแบบ
เมื่อวานผมก็มานี่ดิ 326
เฮ็ด รถไฟฟอร์ด
นี่ครับมาดูรถอาร์มน้อยอาร์มน้อยก็ไปซ่อมมาครับพี่น้อง
เนี่ยลูกหมากตัวเนี้ยหาซื้อไม่ได้
เอ้ยก็ตัวเดียวก็ของพี่ลูกหมากตัวเดียวกันเลย
แต่ ผมไปซื้อน็อตมาตัดกับ กับเกลียวให้เป็นเกลียวซ้ายเป็นขวาอะไรเงี้ยซื้อน็อตมาตัดต่อ
ตัวเดียวกันง่ายเลยลูกหมาก
ลูกหมากหาซื้อไม่ได้เหมือนกัน
มันเป็นลูกหมากกลมๆเนี่ย
ตัวใหญ่เด้ไม่ใช่ลูกหมากอันนี้เด้ครับ
นี่คือกันนี่ เมื่อก่อนนี่มีแต่ ทอทงครับทอทงนี่เกียร์สายเกียร์พังบ่อย จนกระทั่ง
ปีนี้3 เซนเด้ ปีกระท่องอ่ะ
ผมมาอยู่กับโทหนึ่งปีนี้เข้าปีที่3ผมเคยทำเกียร์ช่วยธง2 ครั้งนี่ปีนี้ธงมาโดนอีกแล้วนี่
โดยแล้วนี่โดยแล้ว
ปีแรกเนาะที่พี่มาวิ่งก็อยู่สายหนึ่งเนาะ
แล้ว ถ้ามันแปลกใช่พี่เวลาขับปกตินะใส่เกียร์ปกติแต่เวลาจอดปุ๊บใส่เกียร์ไม่เข้าเลยเราต้องแบบอย่างนี้แหละ แต่ใส่มันกรึ๊
เราค่อยกึกเข้าใช่ไหม
อย่างนั้นเลย ตึกนี่เลยเข้าเลย
ลองตั้งไอ้นี่เข้าไปดิ
แต่ว่าคาดโคตรแข็งมันรถไถอย่างนี้เลย
โอ้นี่คันนี้ตั้งใหม่แล้ว
นั่นแหละ
ทำใหม่หมดเลย
ยังงงเลยเอ๊ะเป็นอะไร
ไปเรากินข้าว ไป เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มีของดีให้เว้ยอุ๊ยไม่ได้เอามาฉะนั้นอยู่บนรถกระบะนู่น ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับเข้าบ้านโทนหนึ่งเราค่อย
พรุ่งนี้ก็มาบ้านแล้วนี่ก็ไปเป่ากอง
อามเลยไม่ได้เป๊กเลย
ของดีเฮาคือบ่ได้คือได้เทื่อว่าท่อง
นี่ยังก่อน
อะไรคนนี้
ฮะไอ้อ้ำมาจะเอา
เรา
พรุ่งนี้ต้องถอดเลย
อะไรนี่
ยังหัว
ดิน
อืม
ดินอุดแน่นอน
พอดินอุดแล้วลมมันออกมันโดนจุกเนาะ จุบลม <laughs> มันโดนจุบลม
ไอ้ทงนั่งเมื่อกี้อะยัง
ไอ้จ้าไอ้ธง
ไอ้ท่องนั่งไงยังไม่รู้เรื่องเลย
จะว่าเถอะ
ไหนตูดเองดูตูดเองดิ
คอยว่าแม่นไอ้อะไรนะไอ้ล่านี่มาดิโอ้ยยุ่งแล้ว โอ้ย
เดินหลบเลยพอบอกไอ้ธงนั่งรถยางรั่วครับนี่โอ้ทอ
ไอ้ทงมานั่งตรงนี้เลยเมื่อกี้
อ๋อแล้วรอบนี้ไปแกงนะ
ธงนั่งรถไถยังไงถึงกับยางรั่วเลยนี่
โอ้พรุ่งนี้เช้าไปทำทางด้วยบ้านนี้
นี่
ไม่โคแล้วนี่เราอ่ะ
นี่ครับ
เอาอีกแล้ว
เราบอกทอธงนั่งรถไถยางรั่วเลยครับตาย
เส้นเดิม โอ้ยหัวหน้าเขาไม่ลีลาเด้บ่าดิ
แกมันปวดอย่าง
<laughs> ตายแล้วพี่น้องทอธงตูดแหลมครับ
เกินไปหัวหน้า
ดินอุด
ที่อ่านว่า
ดินอุดแน่นอนเลยนี่
<laughs>
แสดงว่าจุกมันไม่มีฝา
แข็งโป๊กเลย เออต้องใส่ฝาด้วย
เอาธงอันนี้นี่กับล้อรถไถบ่
ไม่
บ่ไทยเองสิละ
โอ้ วะ
พญานาคมันลองสิแล้ว
เนี่ยทำแบบเนี้ยเขากันหัวจุกขาดแต่มันต้องมีฝา
งง ฝาปิดเนาะกันดินเข้าไปในจุก
ใช่ครับ นั่นแหละนั่นแหละ
ในจุกในจุก
มันต้องมี
ในจุกอีกแล้ว
พี่ไปนั่นน่ะร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์อ่ะเก็บเอาเลยเขาไม่คิดเงินหรอก
<laughs>
จุก เขาไม่คิดเงิน
นี่ เอาครับกินข้าวกันครับไป
เอาอีกแล้วเส้นเดิมครับเรา
ทานข้าวทานข้าวมา
ตอนแรกเขาเบิ่งแล้ว
อย่าลืมนะว่าพี่ตั้งแต่เช้ายังไม่ทานข้าวเช้านะเนี่ย
ไปกินเขาไหมกินเขานะ กินมื้อเช้าได้เราอ่ะ
เอาครับ ทานข้าวครับพี่น้องไหนเนี่ย
งานมามือเรา
เข้ามาเข้ามา
อะไรเนี่ยพี่
น้ำปลา
เรียกว่าเถอะ
ยังวะ ได้มีละมีแล้วนะยันหาแต่เราข้าป้ามาหาเด็กนี่
ทิพรส
เป็นยุ่งเลยบาท
ทิพรส
ทำไมใส่ถุงไง
ของใคร
นี่เอาใส่จานเนี่ยเอาใส่จาน
น้ำปลานะ
ไม่ใช่ลูกชิ้น
นี่อย่างวะ
ข้าวต้มมกก็มีข้าวต้มมก
เอาน้ำปลาใส่จาน
เอาน้ำปลาใส่จานโอ้ยลูกเมียหน่อยพวกเรียนมากันเลย
กินข้าวอะไรกัน
อาจารย์ว่าเอาอะไรน้ำปลา
เธออย่ามาล่อแร่เขานะ
อย่ามาล่อแร่ดิ
เออ ไปเนาะแก้วหอยเอาใส่จาน
เดี๋ยวทานข้าวกันครับ นี่เป็นข้าวมื้อแรกที่ผมกินกับทีมงานตั้งแต่ เดือน อะไรวะเดือนมิถุนาเอ้ยเดือนมีนาเนาะพี่กลับบ้านตั้งแต่เดือนมีนาใช่ไหม ตั้งแต่เดือนมีนาปีที่แล้วครับ นี่เป็นข้าวมื้อแรกที่ผม มาร่วมวงที่บ่อกับน้องๆครับ
น้ำแข็งมาตักกินเหรอฮะ
นี่ครับ อันนี้พอผมมาปุ๊บก็ร้อนแล้วนี่ เป็นอะไรกัน เอา ของคืนแล้วพี่น้อง ของคืนแล้ว เปิดเลยเปิดกินเลย อยากกับเปิดกินรถซื้อมาสู่กินน่ะ บ่ได้ บ่เปิดบ่หมดเอ๊ะ <laughs> บ่เปิดนี่อยู่คือเก่าเด้
ยังอีกยังอีกยังอีก
ทงไหม
คนอายุภูเขาก็จะได้เมียงามป่ะ
โอ้ยกูได้ถอดไข่นี่เบิ้งเนี่ยนี่
เอาครับมา โอ้
กูได้ตอบใครมันนั่นก็ในเมียหลายคนตัว
อ่ะ เฮ้ยเป็นแต่ทอดที่เสร็จ อยากได้เมียหลายคือหมูอยู่ดอก
แม่
มันได้เมียน้อยโพด <laughs> มันใส่บ่ทั่วนะ
นะเกินไป
ทำไมต้องไปกองอายะอยู่ตรงนั้นด้วย
มันมองไข่ได้
มันทำไมต้องแง่กันดิ
กินเลย
กินครับกินมาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวเด้อ ปู่ย่าตายายเจ้าที่เจ้าทางเด้อ
คือบ่นัง
ขึ้นหน่อยของข่อยแถวนี้
<laughs> โอ้ยทอดทงครับ
ก็หน่อยความอามเด้อ
นามสกุลเขาก็ฟ้องอยู่
เอ้ยถูกใจ
ยังวะ
นามสกุลเขาก็ฟ้องอยู่พี่
อีหยังวะ
จะทุ่งบ่ท่านไหนไปเห็นอยู่
เกินไปเขานะ
สิพาไปหาสาวอ่อนก็บ่ได้ไปเทื่อโอ้ โทรมาอยู่บ่ท่งซุมื้อนี่
ซื้อมือครับ
ซุมื้อได้เห็นบ่เอาแล้วเว้ย ไอ้อ่อนยังไม่รู้ได้ว่าพี่มาหาเองนี่ เฮ้ยเวลามันพี่ลงเฟซมันทักไปหาอยู่เด้อ่อน มันไอ้นี่แอดไปคุยด้วยอยู่ คือเมื่อไหร่จะไปหาชง
เป็นไงบ้างตอนเช้าอาบน้ำหรือเปล่า
ไม่อาบ
ไม่อาบ เดี๋ยวนั่นนะ
นอนเต้นครับ
บ่
เนี่ยนอนตรงนี้แหละแต่พี่เอารถมาจอดขวาง
แล้วเต็นท์ไหนนู่นบ่ แล้วใครมีสองเต็นท์เหรอนะหรือว่าเต็นท์เดียว
เต็นท์เดียว
อ๋อนึกว่า
นอนรถ
แล้วคืนนี้แกจะขึ้นกระบะผมนอน
อ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง FC ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับทานข้าวก่อนเด้อบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม อร่อย
ฮัลโหล
ที่นี่เหรอบัง
อันนี้ไข่คั่วใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่ไข่ทอด ใช่ไหม ไข่คั่วใช่ไหม